ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ยามสายยามบ่าย กินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรมากครับ
อืมก๋วยเตี๋ยว
แต่บ้านเราเขากินก๋วยเตี๋ยวจานครับก๋วยเตี๋ยวครกครับ
ผมนี่อู้ พี่น้องก๋วยเตี๋ยวครก <laughs> อู้พี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวครก
เคยกินไหมครับพี่น้องมีใครเคยไปกินครับ
<laughs> โอ้อร่อยครับ
ช้อนครับ ช้อน
<laughs> กินไม่ได้ อืม
อร่อยมาก
อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวครกนี่
ใส่อีกใส่อีก
อร่อยไหมเรา
ครับอร่อยอยู่
เหรอ
ใส่อีกใส่อีก
อร่อยไหม
อร่อย ผมแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวครกอ่ะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวครกอยู่นี่
ผมกินเส้นเล็กไม่ค่อยเป็นอ่ะผมกินไปแต่เส้นใหญ่
<laughs> น้องนัทเอลบรอบอกว่าสั่งพิเศษเลยครับ เอาเนื้อเยอะ
มาแต่เส้นครับเนื้อไม่มีเลย สองตอนเนาะ
ๆครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องกินข้าวกินปลากันก่อนนะครับ
ใครติดติดล่ะ เป็นเองว่าติดติด
เอาก๋วยเตี๋ยวครก
ติดอันไหน
นี่ครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวครกนะครับ
ติด
สูตรเด็ดเลยครับ
ดู
แค่นี้ก่อนเด้อครับ
ถอดน็อตออกเลยถอด